ครับผมสวัสดีครับสมาชิกประจำนวนเต็งประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2567 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวนั้นๆนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์สแควร์แอดไลน์มาที่ @TD789 นะก็จะมีแอดมาด้วยกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาดีและสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่เน้นศึกฟุตบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์แข่งเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมเฟเยนูร์ดกับอาเจกเจ้าบ้านอันดับที่ 3 9 นัด 19 แต้มทีมอันดับที่ 4 8 นัด 19 แต้มนะครับ จากกันล่าสุดนะครับเฟเยนูร์ดถล่มไป 6-0 มาดูฟอร์มเกมกันได้นัดล่าสุดทั้ง 2 ทีม ล่าสุดทีมเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดเอาชนะอูเซกไป 2-0 ส่วนทีมเยือนอาเจกชนะ วิลเลียมทเว 1-0 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านเฟเยนูร์ดลงสนามเกลีมา 9 นัดชนะ 5 เสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน 5 นัดล่าสุดทุกรายการถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับ ชนะต่อเนื่องติดต่อกัน มาดูฝั่งทีมเยือนอาเจกบ้างครับก็ลงสนามเกลีมา 8 นัดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 11 นัดล่าสุดทุกรายการก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 9 เสมอ 2 เจอกันในรวมมองผลหลังแน่นอนครับเจอกันหลังๆเฟเยนูร์ดเริ่มดีกว่านะครับ ราคาไม่ทีมเจ้าบ้านนะครับเฟเยนูร์ดต่อในราคาครึ่งลูก แน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มก็ถือว่า ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เจอกันสำหรับค่ำคืนนี้ เฟเยนูร์ดได้เปรียบเตะในบ้านเจอกัน2นัดล่าสุดเฟเยนูร์ดถือว่ากดอาเจกอยู่หมัดเลยครับ ถล่มไป2นัดสกอร์รวม10-0แต่บอกว่าบอลคู่นี้ครับอาเจกผลงาน ต้นฤดูกาลมาถือว่าดีนะครับ11นัดล่าสุดทุกรายการถือว่ายังไม่แพ้ใครเป็นทีมที่แพ้ยากผมมองว่านักลงทุนลองทีมเดินอาเจกในราคาครึ่งลูกได้เปิดราคานี้ผมมองว่าเต็มที่ก็เสมอไม่น่าถึงแพ้นะครับมาใจมาลองครับลองอาเจกในราคาครึ่งลูกผ่านมาเจกก็ติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ